สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่อง ปลูกถั่วฝักยาว ยังไงถึงจะได้ผลผลิตมากที่สุดนะครับ คือการปลูกถั่วฝักยาวเนี่ย ถ้าเราเอาตามแบบฉบับโบราณโบราณนะครับ สมัยปู่ย่าตาทวดเรา ก็จะปลูกแบบทำค้างทรงกระโจมแบบนี้นะครับ เป็นค้างไม้นะครับ เป็นทรงกระโจม คือการปลูกถั่วเนี่ยแบบโบราณของเรานะครับ หรือถ้าเราจะปลูกไว้บริโภคไว้กินในครัวเรือนเนี่ย เราจะปลูกยังไงก็ได้ทำค้างแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะปลูกเพื่อการตลาดเนี่ย มันก็ต้องหาวิธีต้องมีเคล็ดลับ ต้องเลือกสักหน่อยนะครับ ในการทำค้าง เพราะว่าการทำค้างเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ การปลูกถั่วฝักยาว ปลูกแถวเดียวกับสองแถวเนี่ยแบบไหน มันถึงจะให้ผลผลิตดีกว่ากันนะครับ คือปลูกสองแถวหมายถึงว่ายกร่องขึ้นมานะครับ ยกร่องขึ้นมาแล้วก็ปลูกสองแถว ข้างร่องนะครับ จากนั้นท่านก็จะปักหลักตรงกลางทำค้างนะครับ คือในการปลูกแบบนี้ ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าผมเคยปลูกมาแล้วครับ เคยทำมาแล้ว คือปลูกสองข้างเราต้องการในความคิดนะ อยากจะให้มันได้ผลผลิตเยอะๆนะครับ แต่พอมันขึ้นมาเนี่ย ทั้งสองข้าง มันขึ้นค้างมาครับ ปรากฏว่ามันเยอะ มันมารุมมาตุ้มนะครับ โดยเฉพาะส่วนยอดเนี่ย โอ้โห มันไปเกี้ยวไปพันกันอยู่ เหมือนงูเขียวเลยครับ มารุมมาตุ้มกันอยู่ ใบก็หนา เยอะ ผลผลิต การติดดอกมันก็น้อยนะครับ ถ้ายิ่งถั่วเราบำรุงดีนะครับ งาม โอ้โห ใบแน่นๆครับ ในการฉีดพ่นสารเคมีต่างๆ กำจัดเพลี้ยกำจัดแมลง มันก็เข้าไปไม่ทั่วไม่ถึงนะครับ มันไม่ถึงตัวเพลี้ย มันฆ่าไม่ได้ทุกตัว มันก็ทำให้จำพวกแมลงพวกเพลี้ยเนี่ย มันเยอะขึ้น มันดื้อยา กลายเป็นว่าเรากำจัดไม่ได้ถั่วของเรา มันก็จะกลายเป็นไวรัสนะครับ ใบด่าง เพราะอะไรครับ เพราะมันแน่นเกินไปนะครับ ผลผลิตมันก็น้อย การติดดอกมันก็น้อยนะครับ ยิ่งเราบำรุงดีมันยิ่งงามใบมันยิ่งเยอะ แต่ยิ่งเราปลูกที ปลูกสองข้างพอเอ่อไม่พอนะ ปลูกทีอีก ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ การที่เราจะปลูกถั่วให้มันได้ผลผลิต ดีที่สุดนะครับ ให้พี่น้องปลูกแถวเดียวครับ ปลูกแถวเดียวร่องเดียวแถวเดียวนะครับ ระยะความห่างระหว่างต้นอย่างน้อยๆเอาที่สี่สิบเซนขึ้นไปนะครับสี่สิบ ถึงห้าสิบเซน เป็นระยะที่กำลังพอดีพองามนะครับ เราต้องเผื่อเอาไว้ครับเผื่อไว้ เพื่อการบำรุงปุ๋ยฮอร์โมน จำพวกธาตุเสริมธาตุรอง ถั่วเรามันงามครับ เผื่อใบเผื่อถั่วมันงาม มันจะได้ไม่แออัด การกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลง มันก็จะง่ายมันก็จะได้เข้าไปทั่วถึงเวลาเราฉีดพ่น นะครับ เพราะว่าจำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงเนี่ย มันจะอยู่ใต้ใบ พี่น้องหลายท่านอาจจะ คิด หรือว่า ในความคิดนะ นะครับเหมือนผมตอนแรกๆนั่นแหละ อ่ะ ผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับผมคิดว่า จะปลูกยังไงจะสองแถวสามแถวไม่เกี่ยวหรอก ถ้าเราบำรุงดี ปุ๋ยถึง ไม่ว่าจะเป็นทางใบทางดิน อาหารเสริมถึง มันจะไปไหนมันจะไม่ติดดอกติดผล มันไปติดฝักเป็นไปไม่ได้ คิดอย่างนั้นครับ คิดผิดครับ เพราะยิ่งบำรุง ปุ๋ยถึงฮอร์โมนถึงอาหารเสริมถึง มันก็ยิ่งงามไปใหญ่ครับ จากที่เราปลูกสองข้างไม่พอปลูกทีอีก มันก็ยิ่งงามมันก็ยิ่งชิดยิ่งแออัด แล้วพอมันมีแมลงมีเพลี้ยมารบกวน ฉีดยาไป มันไม่ทั่วไม่ถึงมันฆ่าไม่ได้ เพราะมันอยู่ใต้ใบเสียส่วนมากนะอยู่ใต้ใบนะครับ เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าปัญหาใหญ่ มันเกิดขึ้น มันอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ติดดอก แล้วปุ๋ยเราไม่ถึง ถั่วมันแออัดเกินไปครับ การสังเคราะห์แดด การได้รับแสงแดดมันไม่เพียงพอ เฮ้ยไม่เพียงพอยังไงบ่าวต้นผมปลูกกลางแจ้งเลย ใช่ครับ แต่ว่าถั่วของเราเนี่ยมันแออัด มันชิดกันเกินไปนะครับ ไอตัวที่มันอยู่ข้างนอกนะ แดดมันส่องถึงแต่ไอตัวที่มันซ้อนๆกันอยู่ข้างในล่ะครับ ไม่ถึงครับแสงแดด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถั่ว เป็นพืชที่ต้องการแสงแดดตลอดทั้งวันนะครับ ถ้าแดด ไม่ถึง แดดไม่พอ เขาอาจจะได้แค่ความสวยกับความเขียว การผลิตดอกติดฝัก อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ หรือ ไม่ติดเลย นะครับ นี่คือกรณีในการที่ ทำไม ต้องปลูกแถวเดียวนะครับ ร่องหนึ่งแถวหนึ่งเลยครับ ปลูกแถวเดียว ขึ้นค้างแบบ ยืนต้นแถวเดียวจะเป็นค้างไม้หรือค้างแบบตะข่ายก็แล้วแต่นะครับ ถ้าค้างแบบทรงกระโจมเนี่ย ถามว่ามันได้ไหม มันก็ได้ครับเพราะว่าโบราณโบราณของเราก็ปลูกมาแบบทรงกระโจมนั่นแหละนะครับแต่ทีนี้ ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปครับ แบบโบราณโบราณเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ มันก็ดี แต่ว่า ในยุคนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อย ทำเพื่อการตลาดนะครับส่วนมากก็ จะปลูก ไว้กินในครัวเรือนเป็นส่วนใหญ่นะครับก็อาจจะมีขายบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะทำเพื่อการตลาดจะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น ในการที่จะทำค้างถั่วหรือในการปลูกเนี่ย เราก็จะต้องเน้นนะครับ ตรงนี้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ผลผลิตของเรา มันอาจจะได้น้อยนะครับ มันไม่ใช่ว่า หลักสำคัญมันจะอยู่ที่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ การทำค้างเนี่ย ก็สำคัญ การปลูกก็สำคัญนะครับ หมายความว่า ถ้าเราปลูกร่องหนึ่ง เราปลูกเป็นสองแถว หรือสามแถวเนี่ย นะครับแต่ส่วนใหญ่จะปลูกสองแถว ปลูกสองข้างร่อง แล้วก็ให้มันขึ้นค้างเดียวกัน นะครับ จะเป็นค้างตาข่ายค้างเชือกฟางค้างไม้แล้วแต่ มันก็โอ้โหนะครับ มันหนามันแน่นเกินไปครับพี่น้องผลผลิตมันได้น้อยนะครับ ก็จากประสบการณ์ของผมเองนะครับในเรื่องการปลูกถั่วเนี่ย ผมก็พยายามจับต้นชนปลายเปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่าระหว่างการทำค้างแบบไหน การปลูกแบบแถวเดียวหรือสองแถว แล้วให้มันขึ้นค้างเดียวกันเนี่ย มันเป็นยังไง นะครับ มันได้เยอะแต่ต้นได้เยอะแต่ใบครับผลผลิตมันได้น้อยพอผมเปลี่ยนมาปลูกเป็นแบบแถวเดียว แล้วให้มันขึ้นค้าง แถวเดียวเนี่ย ปลูกแบบห่างๆผมจะปลูกสี่สิบเซนครับ บางรอบก็ห้าสิบเซนอยู่ประมาณนี้ครับ ผลผลิต มันก็ได้ดีกว่า การกำจัดจำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงเนี่ย มันก็ง่ายกว่านะครับ การฉีด พ่นยามันก็จะทะลุทะลวงมันก็จะไปเคลือบใบเนี่ย ได้เกือบทุกใบ นะครับ นี่คือหลักการ ง่ายๆนะครับ มันก็ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ เพียงแต่บางครั้งพี่น้องอาจจะเป็นมือใหม่ ก็อาจจะยังไม่ทราบว่า ต้องทำค้างแบบไหน หรือปลูกแบบไหน คือพี่น้องทำค้างแบบค้างตะข่ายนี่แหละ เพราะยุคปัจจุบันนี้เน้นตะข่ายนะครับ มันหาง่าย แต่ไปปลูกสองข้าง อ่า นะครับ ให้มันขึ้นค้างตะข่ายเดียวกันนะครับ อยากจะได้เยอะ ผลสุดท้ายใบมันเยอะ ผลผลิตมันน้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คุยกันเรื่องนี้นะครับ จากประสบการณ์เล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำเกษตรทุกชนิดนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ